สวัสดีค่ะ พบกับร้านเสื้อลูกไม้ TK กันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเรียกว่า EP 22 นะคะ ซึ่งเป็นเสื้อลูกไม้ฝรั่งเศสแบบที่ติ๊กใส่อยู่นี้นะคะ จะมีทั้งหมด 5 สี 5 ไซส์ด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งจะมานำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูแบบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่องทางการสั่งซื้อกันก่อนนะคะ ซึ่งช่องทางแรกค่ะสามารถโทรศัพท์นะคะมาสอบถามได้ที่เบอร์ 085-188-4659 นะคะ 085-188-4659 ค่ะ ซึ่งเบอร์โทรนี้นะคะสามารถแอดไลน์มา แอดไลน์เข้ามาได้ด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวติ๊กจะส่งลิงก์เพื่อให้เข้า LINE แอดของทางร้านอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนช่องทางที่ 2 ค่ะ ลูกค้าสามารถเข้าไปที่ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ พิมพ์คำว่าเสื้อลูกไม้ TK นะคะ ซึ่งเสื้อลูกไม้ TK นะคะ TK เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเสื้อกันก่อนเลยนะคะค่ะสำหรับเสื้อที่ติ๊กใส่อยู่นี้นะคะ จะเป็นเสื้อลูกไม้ฝรั่งเศสแบบนิ่มนะคะ ซึ่งจะเป็นไหล่ยกนะคะ แขนกระบอกค่ะ เป็นลายดอกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีนี้จะเรียกว่าสีม่วงอ่อนนะคะสีม่วงอ่อนค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 สีด้วยกัน สีแรกที่จะนำเสนอเป็นสีม่วงอ่อน สีปูน สีโอวัลติน สีเหลือง และก็สีฟ้านะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ เริ่มตั้งแต่ไซส์อก 38 40 42 ราคาจะอยู่ที่ 800 บาทนะคะ ไซส์อก 44 และ 46 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 840 บาทค่ะ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นตัวแรกสีแรกนะคะ สีม่วงอ่อน เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ สีนี้นะคะจะเรียกว่าสีปูนนะคะ จะอ่อนลงมาหน่อยจากสีม่วงอ่อนเมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งจะเป็นคอกลมปาดแบบนี้นะคะ ไหล่ยกแขนกระบอกตรงสวยนะคะ ไม่เกะกะนะคะ แล้วก็เนื้อผ้าก็จะนิ่มนะคะ ไม่คันเลยนะคะค่ะ ลูกค้าสามารถใส่ไปงานบุญงานบวชงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆนะคะ งานแต่งงานได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันค่ะ
3
ค่ะ สีนี้ค่ะเรียกว่าสีโอวัลตินนะคะ ก็จะดูซอฟต์ลงมาหน่อยอีกที่ลองจากสีปูนเมื่อสักครู่นะคะค่ะซึ่งเสื้อนะคะจะเป็นลายดอกไม้ มีเหมือนคล้ายๆเป็นสร้อยระย้าลงมานะคะ เพิ่มให้เสื้อดูมีมิติแล้วก็สวยงามมากขึ้นด้วยนะคะค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีโอวัลตินค่ะ ค่ะสีต่อไปนะคะสีที่4ค่ะจะเป็นสีเหลืองนะคะก็คือ ใส่แล้วก็ดูสวยนะคะสว่างสดใสมากๆเลยนะคะลายก็เป็นดอกไม้ระย้าอย่างที่บอกนะคะทำให้เราดู มีมิติในตัวเสื้อนะคะมีมิติสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะคะซึ่ง ก็ใส่แล้วไม่คันด้วยนะคะใส่สบายมากๆเลยนะคะรุ่นนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันค่ะ ค่ะตัวนี้ค่ะจะเป็นสีฟ้านะคะสดใสมากเลยนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะ เราก็ใส่ไปงานบุญงานแต่งงานเลี้ยงฉลองต่างๆได้เลยนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาทวนสีและไซส์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสีแรกนะคะจะเป็นสีม่วงอ่อนสีปูนสีโอวัลตินสีเหลืองและสีฟ้านั่นเองนะคะซึ่งมีทั้งหมด5ไซส์ด้วยกันนะคะไซส์อก38 40 42 ราคาจะ 800 บาทนะคะส่วนไซส์อก 44 และ 46 นะคะราคาจะอยู่ที่ 840 บาทเท่านั้นเองนะคะซึ่ง เป็นราคาที่เป็นกันเองมากๆเลยนะคะแล้วก็ ย้ำจริงๆเลยนะคะว่าเสื้อรุ่นนี้นะคะใส่สวยนิ่มสบายมากๆนะคะไม่คันด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะที่ได้เข้ามาติดต่อสอบถามแล้วก็มาอุดหนุนกันนะคะเดี๋ยวเรา ลากันไปก่อนในคลิปนี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ